สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ท่านรับฟังอยู่นี้คือรายการแสงเทียนเสียงธรรม ดำเนินรายการโดยดิฉันเพ็ญศรีอินทรทัศน์ออกอากาศอยู่ทางสถานีวิทยุรด747ภาค AM และยังได้จัดส่งไปออกอากาศทางสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาอีกทั่วทุกภาค วันนี้ขอนำเสนอท่านผู้ฟังด้วย ธรรมนำไปสู่ความหลุดพ้นเล่มที่ 11 พระพรหมยานมหาเถระหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง รวบรวมโดยพลตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวน ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังค่ะ คำนำในการจัดพิมพ์ ธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นเล่มที่ 11 ธรรมะที่นำไปสู่ความหลุดพ้นเล่มที่ 11 นี้ ผู้มีอริยทรัพย์ชาวสุโขทัยท่านขอเป็นเจ้าภาพพิมพ์ เพราะท่านเป็นผู้มีปัญญาพ้นโลก คืออริยปัญญา ท่านรู้ด้วยจิตของท่านเองว่าตายแล้วไม่สามารถจะเอาสมบัติของโลกไปได้ สิ่งที่ท่านรักและหวงที่สุดในโลกก็คือร่างกายของท่านเอง ท่านก็ยังเอาไปไม่ได้ท่านจึงสละทรัพย์ทางโลกคือโลกียทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ซึ่งสามารถเอาไปได้ด้วยปัญญาอันชอบธรรม โดยช่วยกันบริจาคโลกียทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์หรือโลกุตตรทรัพย์ เป็นธรรมทานซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชนะทานทั้งปวง เพราะสามารถตัดได้ทั้งอารมณ์โลภโกรธหลง โดยการพิมพ์พระธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นเล่มที่ 11 เพื่อแจกกับพุทธบริษัทที่มีความศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ให้นำไปอ่านแล้วจำให้ได้เป็นขั้นแรก แล้วจึงนำเอาพระธรรมนั้นไปปฏิบัติด้วย ความเพียรชอบ7ทางคือ7หมวด โพธิปักขิยธรรม7หมวด คือเพียรด้วยมหาสติปัฏฐาน4อิทธิบาท4สัมมัปปธาน4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7และอริยมรรค8ตามอัธยาศัยเพราะจิตของเราแตกต่างกัน ทำกรรม สะสมบารมี หรือกำลังใจมาไม่เท่ากัน และมีจริตนิสัยต่างกัน ใครชอบทางใด ก็ให้ใช้ทางนั้น เพียรเพื่อวิริยะปฏิบัติไปตามที่ใจตนชอบและถนัด ก็จะได้ผลเร็ว จงอย่าไปปฏิบัติตามใจเขา ให้ตามใจเราก็จะได้ผลเร็ว อยู่ที่ความเพียรตัวเดียว เพียรมากพักผ่อนน้อยก็จบเร็ว เพียรน้อยพักผ่อนมากก็จบช้า แต่บุคคลส่วนใหญ่ในโลกมักจะเลือกเอาวิธีหลัง ซึ่งก็เป็นของธรรมดา เพราะในโลกนี้ย่อมมีคนโง่มากกว่าคนฉลาด หรือคนขี้เกียจมากกว่าคนขยัน เพราะยังตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปทาน และอกุศลกรรม หนทางเกิดหรือทางเข้าของกิเลสก็คืออายตนะ12ภายนอก6ภายใน6ผมก็ขออธิบายไว้สั้นๆแค่นี้ การปฏิบัติธรรมก็ให้มีอินทรีย์สังวร หรือการสำรวมทวารทั้ง6คืออายตนะ6นั่นเอง จิตของเราจึงอยู่ท่ามกลางดงของกิเลสหรือดงของพระธรรม ทั้งสามคือกุศลธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลเป็นบุญเป็นความดี อกุศลธรรมา ธรรมที่เป็นอกุศลเป็นบาปเป็นความชั่ว และอัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกลางกลาง ไม่เป็นทั้งกุศลและอกุศล เพราะไม่มีอารมณ์ปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขาร ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของนามในขันธ์ห้า หรืออุปทานนั่นเอง เรื่องของพระธรรมเป็นของละเอียดอ่อนลึกซึ้ง ยากที่บุคคลธรรมดาธรรมดาจะพึงเข้าใจได้ ก็ขออธิบายไว้สั้นๆแค่นี้ เนื้อหาสาระของพระธรรมล้วนเป็นปกิณกธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้น ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ทั้งสิ้น พร้อมทั้งคำอธิบายขยายความให้เข้าใจชัดเจนขึ้น ทรงเอาทุกอย่างในชีวิตประจำวันมาเป็นพระธรรมคำสอนได้หมด ผมก็พยายามเอาคำสั่งสอนของพระองค์ ที่ทรงเมตตาตรัสสอนไว้ในอดีต ที่ผมบันทึกเอาไว้ค่อยๆเขียนรวบรวมออกมาตามลำดับ จนกว่าร่างกายที่มันจะต้องเสื่อมลง เดินไปสู่วัยชรา และความตายในที่สุด อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จึงหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ จึงต้องไม่ประมาทในธรรม คือ รู้ลม รู้ตาย รู้นิพพาน รู้อานาปา รู้มรณา รู้อุปสมานุสติ ไว้กับจิตเสมอด้วยความไม่ประมาท เผลอบ้าง ลืมบ้าง ก็เป็นธรรมดาของผู้ที่ยังมีกิจที่ยังต้องปฏิบัติตัดกิเลสอยู่ เสขบุคคล พระอรหันต์ท่านไม่มีกิจที่จะต้องตัดกิเลสอีกแล้ว คืออเสขบุคคล ดังนั้นจงอย่าหลงตนเองคิดว่าตนเองดีแล้วเป็นอันขาด เพราะหากดีจริงๆ วันไหนที่ต้องตายวันนั้น พระพุทธองค์ทรงใช้สังโยชน์10เป็นเครื่องวัดความดีของคน ดีวันไหนก็ต้องตายวันนั้น ยกเว้นพระท่านได้ดีแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ด้วยศีล 227 ข้อ ส่วนพวกเรามีศีลแค่5ข้อ8ข้อ อยู่ไม่ได้ แต่หากผู้ใดปฏิบัติได้ ก็คงไม่มีใครอยากจะอยู่แม้แต่วินาทีเดียว ขออธิบายไว้สั้นๆแค่นี้ ในที่สุดนี้ ผมขออาราธนาบารมี คุณของพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ขอจงดลจิตท่านผู้ที่อ่านปกิณกธรรม ที่นำไปสู่ความหลุดพ้น ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ในเล่มนี้แล้ว เกิดฉันทะหรือเกิดความพอใจในธรรม ได้ตรงตามจริตนิสัยและกรรมของตน แล้วนำไปปฏิบัติด้วยความเพียรชอบอย่างจริงจัง และมีจิตจดจ่ออยู่กับพระธรรมอย่างต่อเนื่อง หากมีข้อสงสัยในธรรมข้อใด ขอพระพุทธองค์ทรงพระเมตตาดลจิตให้เกิดปัญญา พิจารณาธรรมนั้นๆ ได้ถูกและตรงตามความเป็นจริง จนเกิดมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ ด้วยกันทุกท่านเทอญ พันตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวน ผู้รวบรวม บอกข่าวต่อท้ายคำนำเล่มที่11ผมได้รับข่าวจากผู้หวังดีว่า มีผู้ปรารถนาดีต่อพระพุทธศาสนาหลายท่าน ได้นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งผมได้รวบรวมพิมพ์แจกเป็นธรรมทานมาตามลำดับ จากเล่มที่1ปกสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เล่มที่2ปกสีเหลือง เล่มที่3ปกสีน้ำตาลอ่อน ที่ต้องบอกข่าวก็เพราะผู้รับแจกไม่ทราบจึงเป็นความบกพร่องของผมเองแต่ผู้เดียว และเริ่มบอกไว้ชัดเจนในเล่มที่4ปกสีแดง จนมาถึงเล่มปัจจุบันคือเล่มที่11 ท่านผู้ปรารถนาดีเหล่านั้น ท่านได้นำพระธรรมของพระพุทธองค์ไปลงอินเทอร์เน็ต ซึ่งผมไม่เคยเห็นเลยเพราะเป็นคนโบราณ เล่นอินเทอร์เน็ตกับเขาไม่เป็น มีแต่คนมาบอกเล่าให้ฟังเท่านั้นก็ยินดีด้วยความดีของท่านเหล่านั้น เมื่อปลายปีเก่าคือปีพุทธศักราช 2552 มีท่านผู้หวังดีเตือนให้ผมระวังในธรรมจุดนี้ว่า จงอย่ามองทุกสิ่งในโลกว่าดีหมด ให้มองในแง่ไม่ดีไว้ด้วย เพราะธรรมในโลกนี้มีเป็นคู่เสมอ บุญคู่กับบาปดีคู่กับเลว สุขคู่กับทุกข์โปรดอ่านรายละเอียดที่สมเด็จองค์ปัจจุบัน ทรงตรัสสอนไว้อย่างละเอียด ในธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้น เล่มที่3เรื่องคิริมานนทสูตร หรือในฉบับพกพาขนาดเล็ก ผู้มีจิตศรัทธาท่านพิมพ์เฉพาะคิริมานนทสูตรเท่านั้นแจกเป็นธรรมทานไปเกินกว่า 40,000 เล่ม เพราะมีผู้ปรารถนาดีได้อ่านแล้วโทรศัพท์มาขออนุญาตผมพิมพ์ครั้งละ 10,000 เล่ม เพื่อแจกเด็กนักเรียน ผมก็อนุญาตและบอกว่าต่อไปไม่ต้องขออนุญาตอีก ผมไม่อนุญาตเฉพาะบุคคลที่พิมพ์แล้วนำไปจำหน่ายเท่านั้น หนังสือธรรมนำไปสู่ความหลุดพ้นทุกเล่ม จากอดีตถึงปัจจุบัน ยันไปถึงอนาคต ที่จะพิมพ์ออกมาจนกว่าผมจะตาย ไม่มีการจำหน่าย ไม่มีการเรี่ยราย ไม่มีการบอกบุญผู้ใดอ่านแล้วจิตท่านเกิดศรัทธา ท่านก็บริจาคเองมากน้อยตามศรัทธาของท่าน โดยอาศัยพรหมวิหารสี่เป็นหลักตัดสินสั้นๆว่าทำบุญแล้วอย่าให้ตนเองเดือดร้อนเป็นหลักสำคัญ ดังนั้นหากท่านพบว่าอินเทอร์เน็ตใด ที่นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ผมเป็นผู้รวบรวมพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน ไม่มีการจำหน่ายหรือบอกเรี่ยราย ไปลงอินเทอร์เน็ตแล้วมีข้อความใดๆที่บอกบุญเรี่ยรายเงินเข้าอินเทอร์เน็ตนั้นๆจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมแล้ว ก็จงอย่าได้เชื่อถือเป็นอันขาด เขาผู้นั้นมีความประสงค์ร้าย เป็นมิจฉาทิฏฐิ ต่อผมโดยตรง หากพบก็ช่วยกรุณาแจ้งให้ผมทราบด้วย และช่วยกรุณาตักเตือนให้เขาเอาข้อความนั้นออกด้วย หากเตือนแล้วยังไม่ทำก็จะต้องใช้กฎหมายเป็นเครื่องบังคับ ตามวิธีของชาวโลกต่อไป ที่บอกข่าวมานี้เป็นการกันไว้ดีกว่าแก้ จัดอยู่ในความไม่ประมาทในธรรม ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ในมหาปรินิพพานสูตร ขอให้พุทธบริษัททุกท่านช่วยกรุณาป้องกันพวกมารพระพุทธศาสนาด้วย เมื่อพบมารแล้ว กรุณาดูอารมณ์จิตของท่านด้วยว่า ท่านจุดไฟเผาใจตนเองหรือเปล่า เดี๋ยวจะขาดทุน พระธรรมจุดนี้ผมว่าปฏิบัติกันจริงๆแล้วทำง่ายนิดเดียว แต่ว่ายากมากๆ เพราะอารมณ์จิตของคนเราส่วนใหญ่มักเผลอ ชอบเป็นมารเสียเอง แทนที่จะเชื่อพระองค์ที่ตรัสไว้ความว่า แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร ทรงให้เราชนะความชั่ว มารของเรามิใช่ชนะความชั่ว มารของผู้อื่น อารมณ์นี้เป็นอารมณ์หลง ผมขออนุญาตอธิบายไว้สั้นๆ แค่นี้ พลตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวน ผู้รวบรวม ปกิณกะธรรม ฟุ้งเรื่องอะไรให้พยายามแก้เรื่องนั้น โดยใช้อริยสัจเป็นหลักสำคัญในการแก้ปัญหา หากแก้ไม่ไหว จงใช้อานาปานสติเข้าระงับจิตให้สงบ แล้วจึงใช้อริยสัจธรรมของตถาคตต้องหยุดอารมณ์จิตให้สงบก่อน จึงจะเห็นการเคลื่อนไหวของกิเลสได้ตามความเป็นจริง จิตของผู้มีปัญญาจะเป็นจิตที่รู้เท่าทันความจริงในอริยสัจอยู่เสมอ พระอรหันต์ท่านทรงอธิปัญญาก็อยู่ที่ตรงนี้ การวางอารมณ์ราคะและปฏิฆะไม่ได้อย่างสนิทใจ เพราะบกพร่องในกายคตานุสติ และพรหมวิหารสี่ คือกายคตาตัดราคะ พรหมวิหารสี่ตัดปฏิฆะ มองทุกอย่างให้เป็นธรรมดาเสียอย่างเดียว อารมณ์ปล่อยวางก็จะเกิดขึ้นได้โดยง่าย สารบัญในเล่ม ธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นเล่มที่11ทั้งเล่มล้วนเป็นปกิณกะธรรมอยู่แล้วจึงยกตัวอย่างให้เห็นไว้เท่านั้น เดือนมกราคมพุทธศักราช 2541 หน้าที่1ถึง14 ใช้บารมี10เป็นหลักสำคัญในการปฏิบัติ ให้อยู่ในปัจจุบันธรรมอย่ากังวลเรื่องอดีตและอนาคต จงพยายามมองธรรมดาให้เห็นเป็นธรรมดา หรือให้เห็นกฎของกรรมแล้วยอมรับ จงเป็นคนทำงาน อย่าเป็นคนแบกงาน หรือจงเป็นนายของงาน อย่าให้งานเป็นนายเรา หรือยังไม่ได้ลงมือทำงาน ก็วิตกกังวลในงานนั้นๆ ทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เดินสายกลางจึงจักมีผล เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2541 หน้าที่ 15 ถึง 25 จิตมีอารมณ์เดียวคือปัจจุบันเวลาโกรธโลภหลงบารมี10หายหมดทุกข้อ อย่าแก้ภายนอกให้แก้ภายใน ให้มีอินทรีย์สังวรที่สอบตกเพราะนิวรณ์แทรก อย่าประมาทโดยทิ้งพระรัตนตรัย อย่าทิ้งพระให้อยู่กับพระ ให้มหาสติปัฏฐานสี่อยู่กับจิตเสมอ กายคตาและอสุภะมรณาและอุปสมาห้ามทิ้ง ผู้ใดทิ้งอริยสัจผู้นั้นเป็นคนประมาท เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 27 ถึง 40 กฎของกรรมฝืนและเลี่ยงไม่ได้ ทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นธรรมดาซึ่งก็คืออริยสัจ ทรงเน้นเรื่องสัจจะบารมี และอธิษฐานบารมี ตัณหาสามคลองโลก พระอรหันต์เท่านั้นที่หมดอารมณ์ขี้เกียจ เดือนเมษายนพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 41 ถึง 51 ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นก็เห็นอริยสัจ จิตติดกรรมก็ไม่พ้นกรรม อธิสมานกายไม่เที่ยง วิเวกสามสถานที่กายใจ ให้อยู่กับพระอย่าอยู่คนเดียว คุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณมิได้ เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 53 ถึง 72 วัตถุมงคลป้องกันกฎของกรรมได้ เพราะคนที่ดีมีศีลและมั่นคงเคารพในพระรัตนตรัยเท่านั้น แม้จะขอบารมีพระให้คุ้มครอง ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ตามกรรมและบารมีของแต่ละบุคคล อริยสัจแปลว่าความเป็นจริงที่ทำคนให้เป็นพระอริยเจ้า ค้นตัณหาสามให้พบและปลดเสีย ความดับไม่มีเชื้อก็เข้าถึงจิตได้อย่างแท้จริง การสะเดาะเคราะห์ช่วยบรรเทากรรมหนักให้เบาลงได้ หากคล่องในอนาปากองเดียว จะคุมกรรมฐานอีก39กองได้หมด เมตตาเขาแล้วเขาไม่รับก็พึงอุเบกขา เมตตาแล้วจิตเศร้าหมองก็จงอย่าทำ เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 73 ถึง 90 อย่ากังวลในงานทั้งทางโลกและทางธรรม ทำได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นคือสันโดษ ความประมาททำให้เสียการงานทั้งทางโลกและทางธรรม กันไว้ดีกว่าแก้ ทุกข์ทั้งหมดเกิดจากความหลงในร่างกายเป็นต้นเหตุ หมดหลงหรือหมดความหวั่นไหวก็จบกิจ อย่าไปแก้ไขโลกให้ปล่อยวางเพราะเป็นปกติธรรมของโลก โลกธรรมแปดทุกข์หรือปัญหาทุกอย่างกระทบเราได้เพราะการมีร่างกายเป็นเหตุ พยายามมองทุกข์ในโลกและขันธโลกให้เป็นเรื่องธรรมดา จำไว้สิ่งใดเลี่ยงไม่พ้นจงอย่าดิ้นรนเพื่อจักให้พ้น อย่าใช้อารมณ์แก้ปัญหาให้ใช้ปัญญาแก้ปัญหา เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 91 ถึง 99 พึงปล่อยวางด้วยปัญญาคืออารมณ์จะเบา อย่าปล่อยวางด้วยสัญญาอารมณ์จะหนัก ไม่ฝืนโลกไม่ฝืนธรรมไม่ฝืนธรรมดาจิตจักเป็นสุข การต่อสู้ไม่ใช่เพื่อจักเอาชนะ แต่ต่อสู้เพื่อปล่อยวาง แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร สุขที่สุดคืออารมณ์รักพระนิพพาน เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 101 ถึง 115 อย่าเก็บความเลวของผู้อื่นมาเพิ่มให้กับจิตของตนเอง การไม่ปรุงแต่งธรรมคือ ธรรมที่แท้จริงเป็นธรรมที่ไม่มีอุปทานคืออัพยากฤต สังโยชน์เหลือมากเท่าไร ยังห่วงกายมากเท่านั้น ให้ตัดด้วยกายคตาและอสุภกรรมฐาน ทุกข์หรือปัญหามีเหตุมาจากอุปทานขันธ์ห้าทั้งสิ้น จิตจักสงบจากไฟสามกองได้ด้วยพรหมวิหารสี่ แล้วพิจารณาขันธ์ห้าตามความเป็นจริง เดือนกันยายนพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 117 ถึง 128 ให้ดูแต่ธรรมภายในคือดูอารมณ์จิต แล้วแก้ไขอยู่เสมอด้วยหลักอริยสัจจักบรรลุมรรคผลได้ง่าย การพิจารณาร่างกายคือขันธ์ห้าต้องทำอยู่เสมอในทางสายกลาง การปฏิบัติธรรม คือการวิ่งแข่งกับความตาย หรือต้องไม่อิ่มไม่เบื่อในการปฏิบัติธรรม อย่าเล็งผลเลิศจากการงานที่ทำ เพราะงานทุกอย่างย่อมมีการบกพร่องเป็นของธรรมดา คนยังมีกิเลสย่อมโกงเป็นธรรมดา เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 129 ถึง 144 อย่ากังวลใจกับร่างกาย เพราะทุกอย่างเป็นกฎของธรรมดา คือกฎของกรรม ให้มองทุกอย่างว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาไปในที่สุด เมื่อจิตหมดอุปทานขันธ์ห้า เมื่อนั้นกฎของกรรมใดๆ ก็ไม่สามารถให้ผลกับจิตได้ ในอดีตเราทำดีไว้เพียงแค่เขาโค แต่ทำชั่วไว้มากเท่าขนโค การคิดว่าสัตว์เป็นตัวกรรมนั้นถูกต้อง กรรมบังคับให้มาอาศัยอยู่ในกายนั้นๆ จิตจักเป็นสุขได้ กายต้องเป็นสุขด้วย ผู้ใดเบียดเบียนกายย่อมหาความสุขสงบใจได้ยาก พระอริยเจ้าเบื้องสูง ก่อนจากทิ้งขันธ์ห้า จิตเป็นสุขทุกองค์จนหน้าตาท่านผ่องใส เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 145 ถึง 157 นิสัยเดิมของจิตชอบเกาะเลว คือโกรธโลภหลง จากวางได้ต้องพิจารณาโทษของการเกาะเลว โดยใช้อริยสัจเป็นหลักสำคัญ และจบลงที่ตัวธรรมดา มรรคผลจักสำเร็จได้ด้วยความเพียร คือละชั่วทำดี ทำจิตให้ผ่องใสอยู่เสมอ อย่าคิดว่าไตรลักษณ์เป็นของง่าย เพราะยังเผลอยึดวัตถุธาตุใดๆในโลกอยู่ ต้องอาศัยอานาปานสติเป็นสำคัญ ให้ยอมรับกฎธรรมดาของร่างกายเข้าไว้ แยกกายเวทนาจิตธรรม จิตอยู่ในอารมณ์สักเพียงแต่ว่ารู้ สักเพียงแต่ว่าอาศัยอยู่เท่านั้น เอาความผิดพลาดหรือเผลอเป็นครู ทุกอย่างเกิดที่จิตก่อนเสมอ จึงต้องแก้ที่จิตด้วยอริยสัจ พยายามให้จิตอยู่กับวิมุตติธรรม คือไม่ปรุงแต่งธรรมด้วยกิเลสใดๆทั้งปวง การรู้อานาปานสติเหมือนกับให้จิตพัก อาหารของจิตคือธรรมที่เป็นกุศลกับอัพยากฤต พยายามฝึกจิตให้มีอภัยทานให้มากที่สุด แล้วอุปสรรคต่างๆก็จักสลายไป เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2541 หน้าที่ 159 ถึง 2 มันตรวจสอบจิตตนเองให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญาเป็นปกติ ทุกสิ่งในโลกล้วนเกิดดับเป็นธรรมดา หากยังไม่ถึงพระนิพพาน ปัจจัยสี่มีความสำคัญต่อชีวิต ผู้รู้ย่อมให้ความสำคัญด้วย ทางสายกลาง โดยใช้พรหมวิหารสี่เป็นหลัก สำรวมคือการระมัดระวังกายวาจาใจให้อยู่ในศีล สมาธิ ปัญญา อารมณ์ยึดกายตนเองเป็นสักกายทิฏฐิ เป็นตัวทำให้เกิดทุกข์อย่างแท้จริง อาศัยกำลังใจ และสติกำหนดรู้ ก็จะรู้ลมหายใจเข้าออกได้ตลอดเวลา กายคตาและอสุภะไม่ทรงตัว ก็ตัดราคะกับปฏิฆะไม่ได้ เหตุเพราะอ่อนบารมี10และพรหมวิหารสี่ ปกิณกะธรรม หากจิตฝืดให้ฟังเทปหรืออ่านหนังสือธรรมะช่วยแก้ไขจิตได้ การรับประทานหรือการให้ทานพึงดูบารมี10ควบคู่ไปด้วยเสมอ จะทำให้การปฏิบัติเป็นการเจริญพระกรรมฐานไปในตัว อารมณ์พอใจกับไม่พอใจจะไม่เกิดในขณะนั้น ศีลสามระดับขั้น 1 เอาศีลคุมกายให้เรียบร้อย ขั้น2เอาศีลคุมวาจาให้เรียบร้อย ขั้น3เอาศีลคุมใจให้เรียบร้อย ก็คือกรรมบท10นั่นเอง ปัญญาในพุทธศาสนาคือการรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจ หรือการรู้เท่าทันในกองสังขารแห่งกายและจิต พิจารณาร่างกายของใคร ก็ไม่สำคัญเท่าพิจารณาร่างกายของตนเอง เนื่องด้วยความโกรธโลภหลงก็ดีมาจากร่างกายเป็นเหตุทั้งสิ้น ปกิณกะธรรม การพิจารณาทุกข์ทุกครั้ง ให้ลงตรงขันธ์ห้าเป็นตัวรับทุกข์ แต่ก็ไม่ควรลืมต้นเหตุแห่งทุกข์ คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาซึ่งทำให้เกิดมีขันธ์ห้าด้วย การรู้อารมณ์ตนเองอยู่เสมอทำให้พ้นทุกข์ได้ จงอย่าไปสนใจจริยาของผู้อื่นอันเป็นกิเลส เพิ่มทุกข์ให้กับจิตใจตนเอง ทำปัจจุบันให้เป็นสุข การพิจารณาศีลสมาธิปัญญา โดยเอาสังโยชน์10เป็นเครื่องวัดอารมณ์จิตอยู่เสมอ บวกกับมีบารมี10เป็นเครื่องช่วยพิจารณา จะเป็นทางเข้าถึงพระนิพพานได้ง่ายขึ้น ใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าเป็นสำคัญ จึงจักวางเรื่องที่เข้ามากระทบทางกาย วาจาใจได้